ด องค์ที่สองอุปโลกว่าพากฐินทานกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ข้าพระเจ้าพิจารณาเห็นสมควรให้แก่พระเถระผู้เป็นประมุขประธาน ผู้ที่ทำกฐินนัฐกิจที่ถูกต้องตามวินัยนิยมพระบรมพุทธานุญาตถ้าพระภิกษุรูปใดไม่เห็นสมควรให้ทักท้วงขึ้นท่ามกลางสงฆ์ถ้าภิกษุรูปใดเห็นสมควรอนุโมอาสาธุอนุโมทนาด้วยกันเถิด อันนี้มืออื่นเจ้าไปจุอุปโลกอุปโลกแล้ว อีก3-4 มื้อเพิ่นเอาเขาไปไว้ในโบสถ์ เอาเขาไปไว้ในโบสถ์มีพระสองรูปหันหน้าเข้ากันสวดยัดผ้ากฐิน จังก็สิสมบูรณ์แบบ เอาไปถวายนี่ก็รออีก2-3 มื้อเพิ่นจังสิได้สวดผ้ากฐินสวดอยู่ที่โบสถ์พระสองรูปเพิ่นจังสิสวด อันนี้คือเรื่องไปเรื่องมาของมหากฐิน เริ่มแรกแหกมานพระอานิสงส์ผู้สร้าง ได้จักกับอานิสงส์ได้ตัวใดผู้สร้างผู้รับได้ตัวใดอันนี้มอบหน้าที่ให้อ้ายใส่ยนยกหน้ายกให้เพิ่นมาบอกคุณพ่อคุณแม่ของเฮาฟัง มื้อนี้คุณแม่มิ่ง ไปเว้าไปว่าคุณแม่ท้องแปนมาว่า จังใดเจ้ากระเซินดวงวิญญาณให้ข่อยดีเด้อแล้วว่าวิญญาณหายวิญญาณดี จังใดจังใดวิญญาณหายให้จะลอยดีเด้อคุณแม่ท้องแปนวิญญาณดีให้จะเรียกมาลากองบุญเราจักตัวใดหายตัวใดดีผู้บอกผู้บัน
เห็นบ่เรากินน้ำเว้ย อสมอเห็นบ่เรากินน้ำ ว้ายมันบ่เห็นคนบ่เคยฟังหมอลำ เขาก็ใส่เขาบ่แม่นกินน้ำสองข้าวเดี๋ยวกินน้ำเก่า
แม่นว่าคุณนายก็ฟังเอาตัวแล้วฟังก่อนซ้อมทรงฟังเอาถ้าผู้ฟังก่อนซ้อมทรงผู้ตกลงเตียงทางบุญไว้ใส่ตัวบ่มีได้เอียกว่าเกี่ยวคุณมั่วมองได้เสียเงินเสียทองแตงกองบุญตังหวังเด้อพอวังสิเอาตนขึ้นบรรพมาทงปวดบังเด้อพอวังสิเอาตนขึ้นกันนี้นะพระได้บ่มฟังจะพากันแต่งตั้งบุญไว้ใส่ตัวกองบุญตั้งโจโกสาดเสือหมอนมนบริบุญไปเบิดสู่อันวันนี้หมอลำดีคือข่อยท้องเป็นมาเอวนั่นเด้อพออยากหูจักแถเหลวบุญที่ได้ตำใดท้องเป็ดนางเด้อแม่นละสิได้รับในเรื่ององค์กฐินมีจักอันจักแนวมีนำนะมีกำหนดกฎเกณฑ์หนึ่งเดือนจ้าแต่ก็บ่มีแม่นี่เดี๋ยวนี้ตำลาพาอ่านบุญกฐินดอกอีบริคานิคงแปดจางแต่จะเต็มตึงจวงบุญบุญบุญนี่บ่แม่นบุญเล่นดินบุญในมหาศาลบริขารมีอย่างที่บอกลงตรงนี้ฟังดีๆเด้อทางมีมาแปดอย่าง บริขารกฐินนี่8อย่างแต่บริวารนี่หลายหลายพี่น้องมานั่ง รับประทานอาหารนี่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นบริวาร มาเพาะมาโม่น้ำเมยบิน บริขารนี่8อย่างขาดบ่ได้จักอย่าง8อย่างนี่อย่างไหนแน่1บาท2ผ้าสังฆา3ผ้าจีวร4ผ้าสบง5มีดโกน6เข็ม7ปฏิโกนเอว8ผ้ากองน้ำตามตำราสอนไว้มีมา8อย่างขาดอย่างใดอย่างหนึ่งบ่ได้บุญเจ้าสิบ่ติดถ้าว่าท่านเชิญว่าอัฏฐะถ้าบ่มีมาคงบอนเป็นกฐินได้แม่นที่ไปนิมนต์ท่านเอามาจากวัดอื่นก็บ่ได้แท้ๆจำไว้พอนาบุญกฐินเริ่มมาตั้งแต่เข้าแรม1 ค่ำเดือน11ถึงวันเพ็ญเดือน12ในเขตบุญกฐินแท้คนจะว่ากันต่างตามข้องพ่อแม่อยู่ในหีบแท้ๆ12นั่นเดือนเดือนพ่อเป็นนั่งกับที่เราให้เดือนผู้ควรรับองค์กฐินต้องเป็นองค์เทราจะรับองค์กฐินได้ เพิ่นจะว่าท่านบุญนี่ต้องมีมูลมีเหตุอยู่ในเขตเดือนที่2นี่แล้วลูกไปจื้อเอาไล่มาตั้งแต่เข้าในอดีตหลายแสนกับนับเป็นสังขยาวว่ากฐินนะกฐินนั่งกฐินทุนทังกฐินนั่งต่างว่ามาเดี๋ยวนี้ฟังดีๆนะไอ้ไส้บ่ลำขี่โกเดือไตตั้งแต่โกก็ลำนั่นบ่ทองเอา ทองเอาก็ลำนั่นบ่ทองเอาอู้ เอา ว่าหลายก็บ่ได้เลยพี่น้องเวลาเขามันหน่อย เวลาธุรกิจละหน่อยหมอลำชิงก็มี เสียเวลาลูกหลานมัน เดินก่อน